การคูณคือการบวกจำนวนหนึ่งซ้ำๆกันหลายครั้งตามจำนวนที่กำหนดใช้เพื่อหาผลรวมของจำนวนที่เท่ากันหลายชุด ขั้นตอนในการคูณจำนวนที่มีสองหลักกับจำนวนที่มีสองหลัก ให้นำหลักหน่วยของตัวคูณคูณหลักหน่วยและหลักสิบของตัวตั้งตามลำดับจากนั้นนำหลักสิบของตัวคูณคูณหลักหน่วยและหลักสิบของตัวตั้งตามลำดับ สุดท้ายหาผลคูณ โดยการนำผลคูณที่ได้มาบวกกัน
เอาละค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเรื่องการคูณจำนวนสองหลักนะคะวันนี้ครูอังมีโจทย์มาให้นักเรียนลองฝึกทำทั้งหมดสี่ข้อด้วยกันนะคะข้อที่หนึ่งนะคะ จำนวนที่หนึ่งคือสิบสี่คูณอะไรคะ
สิบสอง
สิบสองนะคะวิธีการคูณเลขสองหลักนะคะเราจะเอาตัวคูณนะตัวข้างล่างเรียกว่าตัวคูณตัวข้างบนเรียกว่าตัวอะไรลูก
ตัวตั้ง
อ่าตัวตั้งนะคะวิธีการคูณเลขสองหลักเราจะเอาตัวคูณไปคูณกับตัวตั้งทุกตัวนะคะเริ่มจากหลักอะไรก่อน
หลักหน่วย
อ่าเริ่มจากหลักหน่วยก่อนนะคะหลักหน่วยตัวแรกคือเลขสองควางจะใช้ชอล์กสีชมพูสีแดงนะคะในการแทนเลขสองนะคะอ่ะวิธีการคูณเราจะเอาสองไปคูณหลักหน่วยด้วยกันก่อนก็คือสองคูณอะไรคะลูก
สองคูณสี่
สองคูณสี่ได้เท่าไหร่คะ
แปด
ได้แปดผลลัพธ์ก็เอาลงมาใส่บรรทัดข้างล่างนี้นะคะแปด อ่ะต่อไปจะเอาสองไปคูณหนึ่ง สองคูณหนึ่งได้เท่าไหร่คะ
สอง
สองคูณหนึ่งได้สองเราก็ใส่สองที่บรรทัดนี้ นะคะต่อไปตัวต่อไปที่ครูอังจะเอาไปคูณคือเลขหนึ่งนักเรียนสังเกตดูสิคะว่าเลขหนึ่งอยู่ในหลักอะไรคะ
หลักสิบ
เลขหนึ่งอยู่ในหลักสิบฉะนั้นหลักหน่วยไม่มีผลลัพธ์นะคะเราจะใส่เลขอะไรลูก
เลขศู
อ่าเราจะใส่เลขศูนย์ไว้นะคะต่อไปเราก็ทำการคูณเอาหนึ่งไปคูณหลักหน่วยนะคะหนึ่งคูณสี่ได้
นย์ สี่
สี่ใส่สี่ค่ะ ต่อไปหนึ่งไปคูณหนึ่งได้
หนึ่ง
ใส่หนึ่งที่หลักถัดไปนะเสร็จแล้วเราจะเอาจำนวนทั้งสองนะคะเราจะเอาจำนวนทั้งสองเนี้ยมาบวกกันนะคะ ก็จะได้แปดบวกศูนย์ได้
แปด
สองบวกสี่ได้
หก
ใส่หก หนึ่งเป็นไงคะ อ่าดึงลงมานะคะ ฉะนั้นหมายความว่าสิบสี่คูณด้วยสิบสองผลลัพธ์ที่ได้คือ
หนึ่งร้อยหกสิบแปด
โอเคทำได้ไหมคะ
ทำได้ครับ
ลองมาฝึก
สื่อการสอนเกมกล่องสุ่มการคูณเลขสองหลักอุปกรณ์คือการ์ดสุ่มผลคูณและการ์ดโจทย์สุ่มการคูณจำนวนเลขสองหลัก วิธีเล่นเกมครูสุ่มแจกการ์ดโจทย์การคูณให้นักเรียนคนละหนึ่งใบ เมื่อนักเรียนได้โจทย์แล้วนำเลขที่ได้มาหาผลลัพธ์การคูณให้ถูกต้อง เมื่อหาคำตอบการคูณได้แล้วก็ออกมาหาการ์ดคำตอบได้เลยจ้า การ์ดคำตอบครูมีคะแนนให้ใบละสองคะแนนนะคะเด็กๆ